ล่าสุด ลูกค้าทำไปแล้ว ลูกค้าต้องการซ่อมห้าง แต่อายุรถเนี่ย เกินอายุรถใน7 ปี ซ่อมห้างไม่รับแล้ว หลาย ๆ บริษัทไม่รับซ่อมห้างแล้ว แต่จะมีบางบริษัทที่เขารับ แต่ถ้าเรารับได้หรือว่าบริษัทที่เขารับเนี่ย เราโอเคกับเขาเราก็ทำได้ นะครับรถ7 ปี แต่ทีเนี้ยบริษัทที่ลูกค้าต้องการที่ลูกค้าชอบเนี่ย เขาดันรับแต่ซ่อมอู่ แต่ทีเนี้ย ลูกค้าเนี่ยต้องการซ่อมห้างก็เลยรับเป็น2บวกซ่อมห้าง ใครต้องการ2บวกซ่อมห้างก็ ของมิตรแท้ครับ มิตรแท้ผมเป็นนายหน้าตรงกับมิตรแท้ ขอบคุณสำหรับอั่งเปาครับเฮียมังกรขอบคุณสำหรับอั่งเปาครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม คือ2บวกก็มีนะครับ2บวกเนี่ยคุ้มครองต้องมีคู่กรณีรถชนรถครับผมต่างจากประกันชั้น1ตรงนี้เอง นะครับ เราก็ประหยัดค่าเบี้ยไปแต่ว่ากรณีเราเคลมเราต้องมีหลักฐานในคู่กรณีนะครับโดนชนแล้วหนีต้อง